ยี่สิบมิติ
สี่มิตินะคะ คิ้วโง่เฮงหลบไปนะคะ นี่คือคิ้ว
ออกแนวมิติมิติมืด
ถูกถูกต้องตามฮวงซุยค่ะ หลักฮวงซุย
อ๋อ
นี่นะคะ คุณพิจักขณากำลังจะบล็อกตานะคะ ดูเครื่องสำอางซะก่อนนะคะ นี่แบบว่าเอาไว้แต่งเอฟเฟกต์นะคะ เพราะว่า
เอาของเรามี
ทุกพวง โอ้ย ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า แต่งแต่งลิงทีละตัวค่ะ
น้ำตาลมีน้ำตาลนะ อืม อืม
น้ำตาลไม่แตกเลยอ่ะ
<laughs> กัดเอาไหมคะ ในแบบเรา import มานะคะ อ่าเชิญแล้วค่ะ
ไม่ให้พี่ไม่ให้พี่น้ำตาลแต่งแน่นอน
เดี๋ยวมาเล่นใหม่ ไปค่ะ สองคนพี่น้อง บ๊ายบาย